ไหนมาดูสิ ทูฟู ลูกหนูมีกี่ตัวให้แม่ดูก่อนสิ ลูกหนูมีกี่ตัว ลูกหนูได้เจ็ดตัวค่ะ ตายไปหนึ่งเหลือหกค่ะ สีดำสอง สีเทาสี่ตัวค่ะ แต่เรายังไม่รู้เพศ เพิ่งจะคลอดเมื่อคืนนะ ตัวสุดท้อง 6 ทุ่ม สวยเนาะ น่ารักน่ารักด้วย สีสวย สีเทา ได้กินหม่ำแม่ไหม ตัวน้อยเดียว นอนกองกันเอเล่อยู่ ดำสนิท เพราะว่าพ่อเขาดำสนิท พ่อดำสนิท เอานมให้ลูกนะ เรายังต้องชงนมให้เขานะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเขาไอ้นี่หรือเปล่า เขาเลี้ยงลูกเป็นหรือเปล่า เพราะเขาเป็นแม่ท้องแรกเขา ในกรงใหญ่ ช่วยทำคลอดเมื่อวานเนี่ย โอ้ ได้รกสองรกเนี่ย เอา แม่นหยังน่ะ นี่ โอ้ ขี้ <laughs> ไหนดูสิ ดูดิ เด็กน้อยคอกนี้สิ ดูเด็กน้อยคอกแรกสินี่ ห่างกันเดือนเดียว อันนี้เพิ่งจะคลอด คลอดได้เดือนหนึ่งลืมตาแล้วก็ดื้อกันแล้ว แล้วก็คลอดมาอีก เมื่อกี้นอนกองกันอยู่นะ ไปนอนกับน้องๆ ดูสิ น่าเอ็นดู คว้าโทรศัพท์มาไม่ทัน เข้าไปนอนกับน้องอ่ะ ดึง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  ใครอยู่ในนั้นนะ ใครอยู่ในท่อนะ ออกมาเลยนะ อุ้ย หนูน้อย หนูน้อย เอา หนูของเล่น ใครอยู่ในนั้น ใครเด็กๆ อยู่ในนั้นเหรอ เอามาดิสิ เอามาหามามีสิคะ เร็วๆ ให้มามีเล่นด้วยหน่อย โอ้ย คิดถึงเด็กเว้ย มาหาเด็กนะ คิดถึงเด็กเร็วๆ ออกมาเร็วๆ ออกมาเร็วๆ เลย เด็กซนออกมาเร็วๆ เลยนะ ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ นะ โอ้ เอา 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 พวกขี้ดื้อ ซุมขี้ดื้อ เอา เอา โดดซับกัน เอา กำลังดื้อ ดื้อมาก โดดหน้าโดดหลัง เอา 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 ดู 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 เอา ดู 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 เล่นกับแมวก็มีความสุขนะ ดูสิ ดูเด็กมันหยอกกัน ดูดิ อ่ะ เด็กมันหยอกกันน่ะนะ ตัวเจ้าเทาน่ะนะ เขาจะไอ้นี่ เขาจะปวด เมื่อคืนเขาปวดท้อง แล้วเขาจะอุ้มเด็กพวกนี้น่ะไปนอนด้วย ทั้งๆ ที่ลูกตัวเองก็มีเจ็ดแปดตัวนะ แต่ทีนี้เขาก็เอานี้ไป ไม่รู้ว่าเพราะพวกนี้ทับหรือเปล่า เราก็ไม่รู้เนาะ เมื่อคืนนี้ หลายตัว นอนกอดกันอยู่นะ เด็กเขาไม่ไปนะ แต่มันก็คาบมาเอาพวกนี้ไปนอนด้วยแม่เขานะ เอาเข้าหม้อนึ่ง จะโดนต้มกันเหรอ เข้าไปในนั้นทำไมน่ะ ต้มเอา เข้าไปในหม้อนึ่งแล้วนะ เอา เข้าไปหม้อย่างแล้วนะ หม้ออบนั่นน่ะ อยากจะเป็นแมวอบหรือไง ออกมาเลยนะ เอา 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 เฮ้ย เอามาเลย มันก็น่าฮักเนาะ แมวน้อยเนาะ เอา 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 โอ้ มาม่ามาแล้ว มาม่ามาแล้ว กินนมหน่อย กินนมหน่อยค่ะ หนูหิวหม่ำมัมแล้ว เราเป็นครอบครัวใหญ่ เอาวิ่งไปไหน เอา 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 เอาปึ้ง ไปเนี่ย เอา ตุ๊ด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  เอาตุ๊ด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  พุ่นบักแก๊กกับบักจอดมันฮ้อง ไม่ใช่ลูกหนูนะลูก ลูกหนูอยู่ในคอกนั่นน่ะ มันก็จะอุ้มเอาตัวนี้ไปอยู่นำมันในบัดนี้เบิ่งเด้อพี่น้อง ไม่ใช่ลูกหนูลูก ไม่ใช่ลูกตัวเองนะ เอาสับสนนึกว่าลูกตัวเอง ไม่ใช่ลูกตัวเองนะ ลูกตัวเองอยู่โน่น เขาจะเอาไปกกด้วยกันไว้ทั้งหมดเลย แปดเก้าตัวน่ะ คนเดียว ไม่ใช่ลูกหนูลูก เอาให้เขากินนมกับแม่เขา ไม่เอา ไม่เอา เอา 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 เฮ้ แม่เขาก็ปกป้องลูกเขา ไปเอาเลย ไปกินลูกหนูเลย ไปป้อนนมลูกหนูเลยนี่ โอ้ย สงสารลูก กูฮ้องเงาๆ อยู่สูเบิ่ง ไปกินหม่ำมัมกับหม่ามี้ไปลูกไป เอา ไปกินหม่ำมัมเร็วๆ กินหม่ำมัมเร็ว กินหม่ำมัมเร็ว ไอ้นั่นมันจะมาคาบเอานะ ไอ้นั่นมันจะมาคาบเอานะ อุ้มเอา อุ้มเอาลูกเร็วๆ ไอ้นั่นมันจะมาขโมยเอาลูกตัวเองนะ เอาโทรศัพท์พ่อร้องอยู่ไหนเนี่ย ไปบอกพ่อก่อน โทรศัพท์ร้องเลยนะ โทรศัพท์พ่อร้อง อ่ะ กอดกัน อ่ะ กอดกัน แม่ลูกกอดกัน แม่ลูกกอดกัน โอ้ย แล้วก็ชอบดูเด็กมันหยอกกัน ชอบมาเล่นกับแมวน้อย เอา เอาลูกข่อย ลูกข่อย เอา หัวมดลงไปได้หัน โอ้ เขาไปเอาไอ้แมวน้อย เขาไปเอาหนูน้อยนี่หัน เข้าไปเอาเจ้าหนูน้อยของเล่นเขา